เจ้าลูกแกผู้น่าสงสาร ข้าได้เตรียมร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเอาไว้ให้เจ้า มันได้เริ่มขึ้นแล้ว
<laughs> มาถึงก็โดนจับเลย
โอ้ยอะไรอีกล่ะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
หยุดได้แล้ว นี่ยังกี้ นายชื่ออะไรอ่ะ
ลีออน
เป็นคนไม่ค่อยพูดสินะ ฉันลูอิสเซราเดาว่าทั้งนายและฉัน คงเลือกมาพักร้อนผิดที่ซะแล้วละ หยุดได้แล้วนายขยับฉันก็โดนลาก และฉันโดนลากมามากพอแล้ว ฉันรู้ว่านายคิดอะไร พนันได้เลยว่านายเคยผ่านอะไรแบบนี้มาสินะ ให้เดานะ นายคงมาตามหาใครบางคนใช่ไหม หรือบางทีอาจจะเป็นซินยอริต้าที่หายตัวไป
เด็กสาวเหรอ พูดมา เดี๋ยวนี้
ก็ได้ ฟังนะ ได้ยินว่าพวกมันย้ายที่ซ่อนของเธอ
ย้ายเธอเหรอ
จะไปรู้ละแต่หลังจากนั้น
ที่ไหน
ฉันเห็นพวกมันกำลังลากใครสักคน ไปที่โบสถ์เก่า โอ้ยเจ็บโอ้ยต้องมาติดอยู่กับคนแบบนายเนี่ยมันไม่ดีแต่ว่า โอ้ย
ไอ ตัวในหมู่บ้านนะที่มันมองเราอยู่บนบ้านชั้นสองครับ เรียบร้อย
เฮ้ยนี่เรายังคุยกันไม่จบ
คราวหน้านะอามีก่อน
<laughs> ลุยส์เซราหรือบักหลุย
ให้ตายสิ พวกมันเอาของฉันไปหมดเลย
เออ ไป
คอนโดวันถึงรูส พบตำแหน่งเบบี้อีเกิลแล้ว เหมือนเธอจะถูกขังอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง
เยี่ยม นั่นข่าวดีเลย
ผมได้ข้อมูลมาจากชายคนหนึ่ง เขาบอกเขาชื่อว่าหลุยส์เซรา ผมว่าหมอนี่มีอะไรแหม่งๆช่วยเช็คประวัติเขาให้ผมที
อืม
รับทราบคอนโดวัน ฉันจะลองหาดูให้ ระหว่างนี้ นายหาทางไปที่โบสถ์ให้ได้
รับทราบ ผมกำลังอยากสารภาพบาปอยู่พอดีเลย
<laughs>
คอนโดวันเลิกกัน
ลมขันนะบักออนเลย โอเคสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ FSK Channel ครับผม มาอยู่กันใน EP ที่ 2 แล้วกับ Resident Evil 4 Remake ภาคไทยนะครับ
เฮ้ยนั่นของฉันนี่
อืม เฮ้ยไม่โดน หักตบ เฮ้ยไม่โดน อ๋อ <laughs> เออ ไอ้บ้านี่ ฮัลโหล มาทางไหนกลับทางนั้นนะ เรียบร้อย
ขอของฉันคืนแล้วนะ
ไป
เชิญทางนี้เจ้าคนแปลกหน้า
เฮ้ยเสียงใครคุ้นๆ <laughs> ชอบว่ะ
ใครอีกวะนั่น
ไหนมาซื้อขายกันหน่อยสิไอ้รูปหล่อ
<laughs> เสียงเหมือนพี่เบริเฟอร์เลยว่ะ
ไป ทำ quest นั้นมาเสร็จแล้วใช่ไหม
เออใช่เลยเนี่ย
จัดว่าแจ่ม ยินดีต้อนรับเฮ้ดีมากเจ้าคนแปลกหน้า มีของใหม่มาให้เชยชม
ตลกว่ะ
โอ้ยแม่งโคตรปวดหลังเลย
เออ
เอ็งมันเป็นมนุษย์ประเภทที่ถูกจริตกับสิ่งของมีค่าสินนะ เออมันต้องอย่างนั้น ถ้าคิดไว้แล้วว่าเอ็งมันตาถึง งานแบบนี้มันต้องใช้ความประณีตขั้นสูงเจ้าคนแปลกหน้าแต่วางใจได้เลยว่าคุ้มอย่าเพิ่ง
สมก่อนละกัน
รีบตายหาไปซะก่อนล่ะ
เอา มาอวยพรอย่างนั้นล่ะโถเอ้ย
<laughs> ยินดีต้อนรับข้าพอจะมีของแจ่มๆมาขายวะลองส่องดูก่อนไหม
ใช่ ผมก็ต้องการขายของครับพี่
ข้าเหมาของจากเองได้เกือบจะทุกชิ้น
ไป เดี๋ยวไว้ก่อน
<laughs> ขอบใจ ยังมีของดีอยู่บ้าง ที่เองอาจจะพอสนใจ ส่งเป้าหมายของเองไปเฝ้ารากมะม่วงจากระยะไกล ด้วยกระสุนที่พุ่งทะลุหัวกระบาลของพวกมัน <laughs> กระเป๋าที่มันใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้เสียหายอะไร ขนาดกำลังดีเลยนะ เจ้าคนแปลกหน้า
ครับ
มีของแจ่มๆจัดให้แล้ว ตามต้องการ
อัปเดต
งานแบบนี้มันต้องใช้ความประณีตขั้นสูงเจ้าคนแปลกหน้า แต่วางใจได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน คอยดูนะ อาวุธที่ถูกปรับแต่งมาอย่างตื่นเต้นจนมือสั่นเลยสินะ <laughs> งานมันขั้นเทพซะอย่าง ใครเห็นก็แปลกตา ทั้งหมดแค่นี้ใช่ไหม โอกาสหน้าก็แวะมา
ครับพี่ผมแวะมาเรื่อยๆครับ เฮ้ไป เสียเวลาไปเยอะแล้ว
ที่นี่มันที่ไหนกันนะ
ลอง
เรียบร้อย
รถ ลง เตรียมระเบิดครับ ยืนตรงนี้สักครู่เนาะ ไป ให้ชาวบ้านมารวมตัวก่อน ไปนั่งครับ พร้อม ไป พ่วง ไปอีกดอก ไปอีกหนึ่ง Un forastero 1 2ใครเขาเล่นระเบิดวะ เฮ้ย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  วู้ รถ ใครเขาปาระเบิดวะ อู้ รถ
ร่วงไปหนึ่ง
เอ้ยข้างหลังมา
มีอีกไหม
ไปสองนัด เรียบร้อย ต่อ รถ เบคอนตี กัน มาเอาของ เยี่ยม บนนี้มีของ ลืมล่ะ ได้สปินเนลคืนด้วย นี่หันมา มีหนึ่งนอ เฮ้ย มีเเยอะครับ
ให้ฉันได้พักสักที
อู้ โดนหลบเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย กลับไป <laughs> พลาดพลาดพลาดต้องรีบแก้ นี่ ร่วง โอ้ยไม่ทัน เอาโหลด
ไปตายซะ
เอา ร่วง ใครมาเห็น เอา อู้ มันเว้ย สุดยอดนี่ ก่อนเก็บตก มีของอะไรอยู่ ฝั่งนู้นมีรังยังไม่ได้ไปเก็บ นี่ก็ยังไม่ได้เก็บ กระสุนช็อตกันเกลี้ยงเลย <laughs> ยังมีมาอีกเหรอ โตครับ ไม่ใช่ เอาแล้วทำไมผมไม่ผสมโอ้โหเป็น <laughs> กดผิด ตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่ เออ ลืม ไม่ได้เล่นนานละ ได้จบแล้ว
สวัสดี เจ้าคนแปลกหน้า
<laughs>
โอ้ไม่มีอะไร ยินดีต้อนรับ มีของแจ่มๆมากมายมาให้เลือกสรร ไม่รับบัตรเครดิต
อืม อยู่หมื่นกว่า
อาวุธของเองจะได้รับการดูแลอย่างดีสหาย รับประกันได้เลย
เอาไปลงกับ sniper แล้วกัน
งานแบบนี้มันต้องใช้ความประณีตขั้นสูง อย่าเพิ่งรีบตายหาไปซะก่อนล่ะ
<laughs>
<laughs>
ปากเสีย ต้นฉบับก็ปากเสียอยู่แล้ว
เรียบร้อย ไม่เลวใช่ไหมะ
ต่อ ร้อย กินนิ่ม แต่ถอด ต้องใช้นี่นิดนึง เอากระสุนไรเฟิลไม่มี ไม่พอ จำ ครับ กาหนึ่ง ตรงนี้ วะ อาร์ตอยู่ อ๋อ มา แทง ร้อย easy ครับ ไป มันจะมีชาวบ้านวิ่งมาสองหน่อ มาละได้ยินเสียงใช่ไหม <laughs> คน ร้อย นิ่ม ไปแดง โอเค
บ้านไม่ได้ล็อกแน่นหนา เจ้าของบ้านคงแวะไปไหนไม่ไกล นะ
ใช่ กดล็อกไว้
รูปภาพโบราณงั้นเหรอ
เปิดไม่ได้ ระเบิดอยู่ นี่ก็จะเป็น กระเด็ก <laughs> จำได้อยู่ เยี่ยม ถอดซัตเลอร์ เปิดไว้ครับ ได้แอชลีย์มา อัพซีน โอ้โห มาอีกแล้ว จะได้โอน
ดูเหมือนเลือดเจ้าจะตอบรับพรแล้วสินะ
แบม <laughs> ผมลงจากโซดามาได้เลยดิ <laughs> ชุดอย่างเซ็กซี่
พอเหรอ ในเลือดฉันเนี่ยนะ
ผมเต็กไปก่อนนะบักออน โอเค ก็ chapter นี้จบแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะครับผม ก็สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ